เข้าตรวจสอบเหตุประทัดยักษ์ระเบิดในพื้นที่ชุมนุมกลุ่มคปท.ที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์แล้วนะครับพร้อมย้ำมาตรการคุมเข้มสกัดกั้นการนำวัตถุอันตรายเข้าพื้นที่ความมั่นคงติดตามจากคุณนิศลากินิมารายงานจากบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ครับ
ขอบคุณค่ะคุณธีรเดชคะต้องบอกว่าบริเวณนี้นะคะมีการกั้นพื้นที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุมีเสียงประทัดดังขึ้นเมื่อคืนนี้โดยเบื้องต้นนะคะการตรวจสอบนี้นะคะตำรวจพบว่าเป็นดินดำห่อด้วยกระดาษฟอยล์ค่ะ นี่เป็นที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะคะที่มีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นคือจุดหลังที่จอดรถสุขาของกลุ่มผู้ชุมนุมกองทัพธรรมแยกจปร.ทำให้แท่นปูนแบรีเออร์ที่วางไว้ได้รับความเสียหายเล็กน้อยจากภาพที่เห็นนะคะโดยเช้าวันนี้ค่ะยังมีการกั้นพื้นที่แม้ว่าตำรวจจะเข้าไปตรวจสอบแล้วด้านพลตำรวจตรีฉันทวิทย์รามสูตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าตำรวจยังไม่ระบุว่าเป็นการสร้างสถานการณ์นะคะเบื้องต้นการตรวจสอบวัตถุในที่เกิดเหตุเป็นดินดำห่อด้วยกระดาษฟอยล์ก่อนที่คนร้ายจะโยนเข้ามาแล้วทำให้เกิดเสียงแต่ว่าไม่หวังผลถึงชีวิตเบื้องต้นมีการกำชับด่านความมั่นคง 6-7 จุดรอบทำเนียบรัฐบาลให้มีการตรวจเข้มด้านอาวุธรวมถึงกำชับผู้คนเข้าออกส่วนที่มีผู้บาดเจ็บนะคะการตรวจสอบพบว่าเป็นกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งตกใจจากเสียงแล้วก็เป็นลมซึ่งขณะนี้นะคะอาการปลอดภัยแล้วโดยอยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกลางค่ะนี่ก็เป็นการบรรยากาศการชุมนุมนะคะของกลุ่ม
มันก็ไม่ใช่ประทัด นะครับแต่จะเกิดเหตุอะไรตอนนี้ไม่ทราบ แต่ทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ใน บริเวณโดยรอบเนี่ยเรามีด่าน ในเรื่องของการ ตรวจตรา การพกพาอาวุธหรือสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่ชุมนุมเนี่ย เรามีด่านมั่นคงอยู่ประมาณ 6-7 จุดด้วยกัน เพื่อรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมารวมทั้งที่เข้ามาในที่ชุมนุมด้วยเพราะเราไม่ต้องการให้เกิด การแทรกซ้อนของเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น
ท่าทีของตำรวจในวันนี้นะคะแม้เมื่อวานนี้มีการเจรจาระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจแต่ว่าก็ยังไม่เกิดผลโดยกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ก็ยืนยันการชุมนุมในพื้นที่ที่มีการประกาศพรบความมั่นคงคือตั้งแต่แยกจปร.เรื่อยมาจนถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะคะถึงท่าทีของตำรวจที่ได้มีการกำชับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณของสะพานมัฆวานรังสรรค์ค่ะ ส่วนบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มคปท.ณ ขณะนี้ในช่วงเช้านะคะก็ยังมีการทำกิจกรรมอยู่ต่อเนื่องแล้วก็ตลอดทั้งวันค่ะซึ่งในช่วงสายๆรวมถึงช่วงเที่ยงของวันนี้นะคะตำรวจอาจจะมีการเข้าไปเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้งหลังจากเมื่อวานนี้ได้มีการเข้าไปเจรจาเป็นครั้งแรกรวมถึงได้มีการแจ้งหนังสือในการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมว่าเป็นการชุมนุมบนพื้นที่ที่มีการประกาศพรบความมั่นคงค่ะคุณธีรเดชคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนริศลาครับ